สวัสดีครับมื้อนี้พามาที่ หม่องไหนก็
ฟาร์มเห็ดบ้านช้างสุรินทร์
อ่าฟาร์มเห็ดบ้านช้างสุรินทร์นะครับเว้าหนึงนี่ก็หลงอันนึงนี่แหละนะมาเบิ่งมื้อนี้เห็นเขาลงใน เฟซว่า เห็ดฟางนะครับออกหลายแห้งก็เลยถือโอกาสมื้อนี้มานะฮะมาทำธุระก็เลยต้องแวะมาพี่นะครับ บ่ให้ขาดสายเดี๋ยวมาเบิ่งว่ามัน มากน้อยขนาดใดนะครับเดี๋ยวเขาพาเขาไปเบิ่งข้างใน โอ้โห โอ้ นี่คือ บรรยากาศทางในนะครับ ฮ้อนฮ้อนอีพอเอ้ย ฮึนี่จะเขาเอิ้นว่าดงเห็ดนะฮะ ปกติสิพาไปหาแต่เห็ด เห็ดผึ่ง บัดนี้มาเจอเห็ด เห็ดฟาง
ฟาง หลายคัก
หลายแห่งเบิ่งเอา นี่ โอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้บ้าน
เออตัวนี้ก้อนนี่
เริ่มบ้านแล้ว เริ่มบ้านละ โอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ย
สิมาตัดเห็ดสดๆแต่แกงกินมื้อแลง
บ่ฮู้ว่าสิเก็บตัวใดก่อน
แม่น
เห็ดตัวนี้ เห็ดทางนั้นโอ้ยหนักแห้งจนพัง พังตอนไหนล่ะนี่ พังมือใดนี่
ตั้งแต่ ตอนจะตัดใยแล้วค่ะ
โอ้ยเสียดายเถอะเนาะ บ่เป็นหยังเก็บได้ทั้งสองทาง พังหมดนะฮะ ดอกหลายแห้งจนพังว่าซะเนาะ ดอกมันหลายแห้ง
โอ้บ่จักความสิเลือกเอาจักสิเลือกเอาแบบใดมันหลาย
บ่ฮู้ว่าสิเก็บจังได เออปกติเก็บเก็บกี่กี่กี่เทื่อนี่
สองค่ะ
เก็บสองเทื่อตั้งแต่เช้าเทื่อนึงเนาะ เออตั้งแต่ไก่ฮู แล้วก็ เอ่อช่วงค่ำอีกเทื่อนึงแม่นเนาะ อืมช่วงบ่ายๆนี่บ่เก็บอีกเทื่อนึง เอาเอาแห้งครับเอาแห้ง เห็ดหลายคัก ไปสิพาไปเก็บเบิ่ง เบิ่งเห็ดนะครับ โอ้ยระวังนะไปปาดถึงอีกตัวนึงนะ
มันหลายจนบ่จักความสิเก็บ
โอ้ พอมันเป็นมันเป็นใหญ่ๆนะครับนี่มันเป็นใหญ่ๆขาวๆเห็นไหม นี่นะครับ โอ้
โผล่มาหอดทางใต้เลย
ย ทั้งไตทั้งไตก็มีครับ ทั้งไตก็มี ทั้งเทิงก็หลาย ดอกนี้บ้าน ดอกนี้เริ่มบ้านล่ะ นี่เห็นไหม โอ้ งามบ่ อืมเบิ่งเห็ดเนาะ แผนกปาด แผนกปาดครับ ปาดเห็ด นี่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  เห็นไหม นี
บุฟเอาแบ่บบุฟเฟ่ต์เลย
โอ้ยอีพ่ออีแม่เห็ด
บ่รู้จักมันมันหลายจนบ่รู้จักว่ามันสิเก็บแบบใด
แม่นไปเห็นอยู่ใน อยู่ในป่าคือสิคัก เอ้ยอีพ่ออีแม่เห็ด นี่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  มาเก็บเห็ดตัวนี้ นี่นี่นี่ โอ้ย อีพ่ออีแม่เห็ด นี่คือดงเห็ด
บ่รู้จักความสิเลือกเฮ็ด
เอ้ย นี่คือเห็ดฟางนะครับ เห็ดฟาร์มที่ มองได้อยู่ไทยก่อนต้นนี่
ฟาร์มเห็ดบ้านช้างสุรินทร์
เออฟาร์มเห็ดบ้านช้างสุรินทร์นะครับ
กับบ้านประมุง
อยู่บ้านตระมุงตำบลกระโพ อำเภอท่าตุมจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ของคุณติ๋วแห่งสมาร์ทฟาร์มเมอร์
ของติ๋วนะครับนี่อู้ยเนาะ งามงามเลย มาปาดตัวนี้ด้วย โอ้ย นี่ เอาปลาเลาะปลาเลาะแบบนี้ไปกินเลย นี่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  นี่นี่นี่โอ้พอเก็บออกไปโอ้ย โอ้ยขาดใจตาย โอ้ยเนาะ โอ้ยผ่านมือได้จริงนะ
มัน มันต้องปาดเบิด จากฝีมือเจ้าของ
เอาไว้สักเอาทั้งหมดเลย โอ้ยนี่นี่เอาเลย เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวสิแลนส้น โอ้ยเบิ่งปาดเห็ด
อืม
เสียดายเห็ดนะฮะนี่แหละมือไม้ฮัดฮัดปาดครับ เอาอยู่อีพ่ออีแม่เห็ดนี่ อากุ้ยว่าสิ นี่นะครับคือเห็ดนะครับ เห็ดฟาง แผนกเก็บเห็ดมือใหม่ครับ ปาดเอาแต่ขี้ขึ้นมา
<laughs> จะเก็บตัวไหน
เก็บไม่เป็นแล้ว ดอกใหญ่ๆบ่เก็บ เอาตัวใกล้ๆนี่แหละ โอ้ยเบิ่งดอกใหญ่ดอกหน่อยนำกัน ปาดปุ๊บโอ้ยเอาหอดโคนมาเลยบัด โอ้เสียติ๋วให้มาเก็บเธอเดียวนี่แหละ อ่าอยากได้เท่าใดก็มาเก็บเอาเองนะครับ อยากได้กี่กิโลมาเก็บเอาเองครับ
ที่
ที่ฟาร์มเห็ดบ้านช้าง บ้านตระมุงนะครับ ตำบลกระโพ อำเภอท่าตุมจังหวัดสุรินทร์นะครับเห็ดฟางครับ โอ้โหอีพ่ออีแม่เห็ดฟาง มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บเห็ดฟางนำกันเด้อตื่นเช้ามาเผามาเด้อบ่ทันได้บ่ทันผมได้ โอ้ ดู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  โอ้ย
มันสิบานแล้ว
เบิ่งหน้าตาคนเก็บเห็ด นี่
กำลังสิบานแล้ว
โอ้สองกล่องเลยนะ
แนะนำตัวนะครับหัวหน้า
สวัสดีครับชื่อติ๋วครับ
เออ อยู่ฟาร์มไหนครับ
อันนี้ฟาร์มเห็ดบ้านช้างเคยมาถ่ายแล้วทีนึงจำได้
เอ อฟาร์มเห็ดบ้านช้างสุรินทร์
ครับสุรินทร์
นะฮะ เออ งวดนี้
วันนี้ครับออกไลน์ครับ
เห็นมากี่มือล่ะเห็นมากี่มือล่ะงวดนี้
ชุดนี้บอก
อ่าชุดนี้
อาทิตย์กว่าๆครับ
อาทิตย์กว่าๆเอาแต่ว่าแต่ว่างวดนี้ถือว่าจังไหมเนาะ
เนี่ย อันนี้ก็ วันนี้ ยังเก็บไปแล้วอันนี้เก็บไปแล้ว
ตัวนี้เก็บไปแล้ว
ส่วนหนึ่งนะเก็บไปแล้วส่วนหนึ่ง
กี่กี่รอบล่ะเก็บกี่รอบล่ะ
อันนี้เก็บบางเศร้าบางเศร้าเก็บไปแล้วเมื่อวานเก็บเล่มเล่มแต่เมื่อเช้าก็เก็บ
เมื่อแปลว่าเริ่มเก็บตั้งแต่เมื่อวาน
แม่นเมื่อวานเริ่มเล่ม
เออเริ่มเล่มนั่นแหละเริ่มเล่มมือนี้เก็บเต็มที่
เริ่มได้เก็บ มื่อนี้เต็มที่แม่นครับ
มื้อเช้าได้กี่โล
ต้องถามเพิ่นเด้อเพิ่นได้เขียนบัญชีไว้
นี่
จำบ่ได้ เขาเป็นคนเก็บนะ
เขาเป็นคนเก็บ
แม่น
เขาเป็นคนผลิต
เอาก็แม่นครับ บ่รู้สึก
<laughs> คิดว่างวดนี้นี่ตั้งเป้าไว้หลายปานใด
ลงนี่บ่
อ่าลงนี่
ประมาณสัก สองร้อยโล
ตั้งตั้งเป้าไว้สองร้อยโลเก็บกี่มือสองร้อยโล
ประมาณ จนเบิดชุดก็ประมาณสองสามอาทิตย์
สองสามอาทิตย์ประมาณจะ สิบ
อ่า
ห้ามือยี่สิบมือได้บ่
ประมาณนั้นประมาณ
ประมาณยี่สิบมือ
เพราะมันเริ่มเบิด ความร้อนมันสิเริ่ม มันสิเริ่มลด
อืม
อาหารแสดงว่าอาหารมันก็เหลือหน่อย
เห็ดฟางนี่เก็บช่วงมือมือเก็บประมาณมือที่เท่าใดจะมันได้หลาย
อุ้ยแล้วแต่เลยครับ
แล้วแต่ความร้อน
แล้วแต่อาหารแล้วแต่ความร้อนแล้วแต่สภาพอากาศ
เออ
ที่เราควบคุมได้นะ
บ่ เออปกติใส่กี่องศา อยู่ข้างใน
บ่ว่าอันนี้มันความร้อนที่มันเกิดจากปาก
นั่นแหละประมาณกี่องศาที่ที่
ประมาณสามสิบสองสามสิบห้า
สามสิบสองสามสิบห้ากำลังเหมาะกับเห็ดฟาง
เนี่ย สามสิบสองสามสิบสองสามสิบสามนี่กำลังดี
อืม บ่
สามสิบสามสิบห้าก็คือมันจะเริ่มร้อน
ร้อนแห้ง
สูงแล้วแม่นแม่น
อืม
ถ้าเราเราอยากรู้เขาเอา ไอ้ปลอด
ปลอด เออมามาวัดเบิ่ง
เสียบ เสียบลงไปมันสิขึ้น
เอา แล้วที่ที่เฮ็ดนี่ โรงนี่ ต้นทุนขี้ ขี้เอ่อขี้มันนี่ประมาณกี่บาท
ตัวนี้เนาะ
อ่า
โลงนี่ใส่ได้ประมาณสามตันสามตันหา
สามตันห้า
สามตันหาตันละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
แม่นร้อยห้าสิบสองร้อยตีไปสองร้อย
โอ้ สองร้อยเงิน
สองร้อยเงิน
อ๋อ
ค่าค่ากากนะ
ค่ากากราคาเชื่อ
แม่น ราคาเชื่อมันใส่อยู่ประมาณยี่สิบอะไรวะยี่สิบห้าก้อนมั้ง
ยี่สิบห้าก้อนนี่หมดนี่นี่นะถึงหกสั้น
แม่นแม่น
ยี่สิบห้าก้อนก้อนละเท่าไรตอนนี้
ก้อนละยี่สิบ
ก้อนละยี่สิบ
แม่น
อืมที่ที่ที่สั่งมานี่ก้อนละยี่สิบห้า
ก้อนละยี่สิบ
ยี่สิบสั่งมาจาก
อันนี้เอามาจากกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์ย่างตลาด
จักอำเภอหยังบ่
อยู่นาที่อยู่กลางย่างตลาดมองที่เคยทางนี้เคยไปเอาพอเห็นหอเห็นหอละคล้ายๆเลยคล้ายๆเลย <laughs>
บ่ฮู้ นั่นแหละพอดีรอบก่อนสั่งเป็นวิทยากรให้เขา
เนาะ
ก็ สั่งมาหลาย
เออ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 
ตัวนั้นเหลือ
ตัวนั้นเหลือไหมนอน
เหลือเหลือ
เออ
ก็เสียไปลงตัวนี้แหละ
ถือว่า
ที่ที่มาร์กไว้อยู่
ถือว่าตอนนี้ประสบความสำเร็จยังมาเถื่อก่อนบ่ทันประสบปานใดรอบนี้เป็นจังได
มันสำเร็จบ่
พอใจยังแบบนี้บ่
<laughs> สภาพอากาศมันหมุนไปเรื่อยๆมันสำเร็จบ่มีดอก
บ่ นี่แหละมื้อนี้แหละพอใจบ่รุ่นนี้
โอเคอยู่ครับ
รุ่นนี้พอใจ
แม่นแม่นโอเค
อ๋อ
เฮ็ดเทื่อหนึ่งได้กำไรเท่าใดได้รายได้เท่าใด
กะสองร้อย สองร้อยกิโลตกกิโลเท่าไหร่ขาย
ส่งเขาลบแปดสิบครับ
โลแปดสิบ
แปดสองกับสิบหก
เท่าไหร่
สอง
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นหมื่นหกเออประมาณหมื่นหกชุดนี่อืมหมื่นหกหมื่นหกถ้าเห็ดโล่งนี่ได้หมื่นหกลงลงเดียวนี่เนาะค่าหักออกอยู่ประมาณโอ้มันก็ต้นทุนก็ถือว่าบ่บ่บ่ถ้าว่า
ต้นทุนต่ำ
ต่ำต้นทุนต่ำแต่สิหนักไปก็คือโรงเรือน
เนี่ย
แต่โรงเรือนเฮาก็ยังได้ใช้
มันพัง มันพังไง
ใช้หลายรอบแต่มันพังง่าย
<laughs> แม่นปวก
โดยเฉพาะ
ปวกมันหลาย
ปวกหลายโอ้นี่คือเอ่อฟาร์มเห็ดบ้านสร้างของอ่าเสี่ยติ๋วต้องเอิ้นเสี่ยติ๋วได้แล้วนี่
แม่น อืมบ่บ่บ่
ต้องเอิ้นเสี่ยได้แล้วนี่เออกะ
ได้แล้วบ่ข้างใน
ทางในไทยแล้วนะครับกะขอบคุณมากที่ให้ข้อมูล
ครับ
นะครับมีฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
ศูนย์แปดสองเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งสอง
โอ้ตามตามไปข้างหน้าเลย
แม่นครับ
เออตาม
ข้างหน้าบ่มีบ่มีบ่
บ่มีบ่มีเบอร์
บ่
มีแต่ซื้อ
ครับมีแต่ซื้ออันนั้นเลย
เอ่อมีแต่ซื้อฟาร์มนะครับกะขอบคุณ
กระโดน
นึกว่าแต่ไข่นก
เสียบเลยสามสิบโลเลยสิบ
นึกว่าแต่ไข่นก